สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel นะครับ คลองนี้ยังไม่เคยมานะครับ ก็คือ พอดีขี่รถผ่านนะครับทีแรกว่าจะไปคลองรังสิต แต่นี้ไปคลองรังสิตแล้ว คือน้ำเสียนะครับ ก็นานาที่ตกคลองรังสิตก็ไม่ได้ปลานะครับ แต่ว่าหมายก็สวยนะครับ ก็คือพอดีขี่รถผ่านมาก็พอดีแวะมาถามคุณลุงนะครับ คุณลุงก็นั่งตกว่าปลากินอยู่นะครับ ก็คือส่วนมากมีแต่ปลานิล ใช้ประมาณ 3 นิ้วนะครับไซส์ปลาเค็มแล้วก็ตะเพียนก็ ไซส์สวยอยู่นะครับ สภาพหมายก็ สวยอยู่นะครับ ก็รอติดตามชมผลงานไปด้วยกันครับ ว่าจะมีผลงานให้ รับชมกันหรือเปล่านะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นลำแล้วก็ผสม คุกกี้เค้กแล้วก็ กากมะพร้าวอบแห้งนะครับ แล้วก็ ใส่พวก ขนมปังโปรวันนะครับ ก็มาติดตามผลงานด้วยกันครับ ตะกร้อที่ใช้ก็ 2.5 นะครับ แล้วก็เบ็ด จีนุ 0.8 นะครับ ก็เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมเล็ก เกี่ยวทะลุไปเลยนะครับ ครับ ที่ปั้นเหยื่อก็ประมาณเท่ากับลูกปิงปองนะครับ ผมจะฝังเม็ดโฟมไปเม็ดนึงแล้วก็ปล่อยเม็ดนึงนะครับ ผมลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ มาติดตามลุ้นด้วยกันครับ ครับก็วันนี้เอาเบ็ดมา7คันนะครับ ก็ มาติดตามลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีผลงานให้ น้าหรือ ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ออกมาลืมเอาอุปกรณ์มาด้วยนะครับ ก็คือลืม เอาโฟมมานะครับพอดีแวะมาตกมาเจอคุณลุงพอดีครับ ก็เลย ขอเม็ดโฟม กับคุณลุงไปนะครับ ก็คุณลุงใจดีครับอัธยาศัยดี ก็แกก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับ ประมาณสัก20 กว่าตัวได้ครับ ก็วันนี้ก็มาติดตามชมลุ้นด้วยกันไปด้วยกันครับ วันนี้ก็ออกมาประมาณ เที่ยงนะครับ ก็ประมาณมีเวลาสักครึ่งวันนะครับว่าจะมีผลงาน ได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ ตรง ข้างสะพานนะก็มีน้าตกอยู่นะครับ ก็เห็นวัดปลาเรื่อยๆครับ ก็มีคุณลุงนะครับ อยู่ตรงนู้น โอ้คุณลุงได้ปลาแล้วครับ นี่ปลาทูเลยครับ ลุงได้ปลาทูครับ <laughs> วันนี้ผมลืมเม็ดโฟมนะครับ คุณลุงใจดีมากเลยครับ <laughs> แบ่งครึ่งครับ วันนี้แวะมาเจอคุณลุงครับก็เลย มาตกด้วยกันครับ ลุงแกก็ได้ปลาเยอะแล้วนะครับ ประมาณสัก30ได้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ มาตกเป็นเพื่อนลุงครับ วันนี้ถ้าไม่ได้แกไม่ได้ตกแน่นอนครับ <laughs> ครับติดตามไปด้วยกันครับผม ครับ วันนี้อยู่กับคุณลุงแล้วก็อยู่กับผมแล้วก็อยู่กับน้าคนนึงอยู่แถวใต้สะพานครับ ก็มาตามลุ้นตามชมด้วยกันครับ ถ้ามีผลงานก็จะ ส่งลงไปให้ดูครับ แล้วก็จะ วางพิกัดให้นะครับ เขาเรียกสายหย่อนนะครับพอดีแวะไปคุยกับคุณลุงมาครับ ครับแต้มแรกมาแล้วครับปลาตะเพียน ครับวันนี้ลมแรงมากเลยครับ ครับปลานิลครับไซส์ปลาเค็ม ครับปลานิลสวยๆมาแล้วครับ นี่ครับ ปลานิลครับ กินแล้วครับ ครับใช้ปลาเค็มครับ ครับกิน2ตัวติดเลยครับ กินแล้วครับ ปลานิลครับใช้ปลาเค็มครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 40แล้วนะครับ ก็ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆครับแต่ว่าเป็น ปลานิลไซส์ เล็กครับ ก็ไซส์ปลาเค็มครับ ก็มี น้าที่อยู่ตรงสะพานนะครับก็เห็นดึงปลากัน หลายตัวอยู่นะครับ เย็นๆจะมีผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับก็ติดตาม ผลงานไปด้วยกันครับถ้านะท่านใดที่อยากจะมาหมายนี้นะครับ ก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงพิกัดให้ครับว่าขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับออกกินแล้วครับ ครับปลานิลครับ พอ ก็สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ ก็พิกัดเดี๋ยวผมจะลง ไว้ให้นะครับ เพราะว่า ช่วงที่ผมอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหนนะครับ ของคลอง6นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ